เฟต้าราคารถ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ขออนุญาตยืมรถของน้องริมมารีวิวนะคะ ส่วนคันกลางจะเป็น City Hatchback รุ่น อาร์ เอส สีขาวเพชรหน้ามุกค่ะ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าสีขาวแพลตินัมเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ขออนุญาตยืมรถของน้องเป้งมารีวิวค่ะ ส่วนขวามือสดสีเทาค่ะ สีเทา Modern Steel รุ่น s-cvt สีเทาราคา ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ขออนุญาตยืมรถของน้องแจ็คนะคะ สวยครับ ขอบคุณครับคุณ เอส พี ดี ทั้ง สาม คันเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูก็เลยพาพามาชมคันแรก พามาชมนะคะ มาคนแรกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณสกอต ภายในก็คือเบาะเขาพับปรับราบเรียบได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เหมือนกันเลย ปรับตรงนี้นะคะ งัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บผลักลงไป กว้างขวางมากจุมาก คันนี้สีตัว Honda Jazz ทั้งสองคันเป็น s-cvt นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเองค่ะ ไม่ติดค่ะ ลูกค้าไม่ติดค่ะ สวยมากใช่เลยค่ะ คุณธวัชชัย น้องธวัชชัย พี่เอ็นปึ๊บแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะเป็นตัวเบลต์ต้องนำออกก่อนนะคะ ถึงจะพับเบาะได้ เพราะมันล้างไว้ <laughs> ทั้งสองฝั่งนะคะ พับได้หมดเลยนะคะ ข้างในกว้างขวางมาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ถ้าเป็นสี สีแบบสีเงินอะไรเงี้ยค่ะ สีเทาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หุยขอบคุณคนที่เข้ามาดูที่ YouTube มากนะคะ เริ่มมีลูกค้าเข้ามาชมแล้วระหว่างไลฟ์ ปกติจะพูดคนเดียว <laughs> ถ้าเป็นรุ่นแจ๊สก็จะเป็นปรับพับได้หมดเลย เครื่องเสียงนะคะ เป็นหน้าจอเครื่องเสียง ภายในของแจ๊สทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ภายในจะเป็นสีดำนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงบลูทูธ น้องริมพี่แอนขอดึงออกก่อนนะ เดี๋ยวพี่แอนแปะไว้ให้ แจ้งลูกค้าก่อนแน่บลูทูธหน้าจอเรือนไม้สีส้มค่ะ ภายในตกแต่งเรียบร้อยแล้วปึ๊บล้อกระทะฝาครอบสิบห้านิ้ว เครื่องพันห้านะคะสำหรับแจ๊สนะคะ ยังสั่งจองได้ปกติค่ะ อันนี้เป็น City Hatchback จะเป็นกระจังหน้าสีดำพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกของรุ่นเขาเลยมาจากโรงงานเลยค่ะ กันชนหน้ากันชนหลังของ City นะคะ จะเป็นแบบสปอร์ตเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนทักแชทเข้าไปในเพจได้เลยนะคะ ยินดีดูแลทุกเคสค่ะ อะไรปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ อุ้ยสวยมากมุมนี้สวยแฮง สวยทุกคันเลย เอกลักษณ์ของรถที่เป็นห้าประตูนะคะ การเปิดฝากระโปรงท้ายแล้วแบบว่า ใช่อ่ะ ใช่เลย ชุดแต่งนะคะของน้องเป้งนะคะ แต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันของโมดูโลค่ะ เพราะว่ารุ่น อาร์ เอส ถ้าแต่งของโมดูโลนะคะ ของเขายังเห็นกันชนหน้าแบบสปอร์ต เพราะว่ามี Kevlar Kevlar เนาะแล้วก็ด้านข้าง เป็นสีดำ gloss black ให้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแยกชิ้นเหมือนกันค่ะ อืม กันชนหลังแบบสปอร์ตเลย สปอร์ตสุดๆ โอเคค่ะ ถ้าไลฟ์ใน YouTube จะพยายามไม่ให้เกินห้านาทีนะคะ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่า มันนานไปพี่ไม่อยากดู <laughs> ไลฟ์นานๆจะเป็นในเพจนะคะ ติดตามได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าใน YouTube มากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง